เดี๋ยวเราไปหาซื้อของฝาก เราไปหาซื้อของฝากกัน ฮะ อะไรนะ
ให้ย่างมามาละ
มีตังค์10 บาท นี่ไงเซรามิก
ขอตังค์ซื้อลำไยหน่อย คิดถึงลูกเลย
ใคร
ลำไย
อืม
ไม่ไปค่ะ
น้ำจะบอกนะ
โอน
อะไรน้ำไหล
มาลำปางไม่ได้กินลำไยมันมาไม่ถึงนะจ๊ะเนี่ย
มาลำปางไม่ได้กินลำไยมันมาไม่ถึงนะจ๊ะเนี่ยชิมดูก่อนนะคะ
อืม
ขอตังค์ซื้อลำไยหน่อย
อร่อย
30 บาทเอง
อร่อยไร้สาร
อืมซื้อไปกินบนรถ
ห้องน้ำอยู่นี่จ้า
30 บาท
นี่ไงป้าตรงป้าแตนเธอ
ไหนอยู่ไหนเออ
นี่ไง เราเดินไปก่อนแล้วก็ออกมา
ซื้อเลยขี้เกียจเดิน
ซื้อเลยซื้อเลยเอาแบบไหน
แล้วแต่
เอาแบบไหนจ๊ะ เอาเป็นถุงนี้ให้เธอเลย
นี่ไง นี่เหรอน้ำนี่เหรอเขาอันไหนข้าวแตน
5 ถุง 100นั่นแหละ ก็นั่นแหละป้าแตนทั้งร้านเลย
เอาห้า จริงเหรอ <laughs> เอา5 ถุงเอาไหมเลือกให้หน่อยเอาเล็กๆอ่ะเล็กๆเล็กๆแบบนั้นอ่ะ
อันนี้แหละนี่สวยดี
เลือกเลย ห้าห่อ
นี่เล็กก็แบบนี้
เออ
อันนี้น่ากินดี
เออได้ได้
ของที่ไปกินเยอะไหมอ่ะ
ซื้อฝากเพี้ยนเพี้ยน
รวมกันได้ค่าได้ห้าห่อร้อย
เอาไปฝากกี่ห่อ ถ้าน้องจะไปกิน
เอา10 ห่อแล้วก็ แต่ว่าเงินสดหมดแล้ว
ก็หมดเหมือนกัน
โอนได้จ้าพี่
โอนได้
พ่อโอนเลย ลำหยุดถั่วลำไยไม่ให้โอนจะไปซื้อลำไย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เหรอ
ปีหนึ่งมีครั้งเดียวเกษตรอินทรีย์บ้านเรา
อ๋อ อินทรีย์บ้านเรา
ปลูกนี่เอง
อืม
กี่ถุงละ
ห้าค่ะ
6 7 8 9
เอ้าทำไมมืดจัง
10 ถุงครบค่ะโอนไหมโอนหรืออะไร
สว่าง
โอนหรือเงินสด
เอา
อ๋อเอาเงินสดนี่แหละ
แค่นี้ค่ะซื้อฝากที่บ้าน
อืม
ไรซ์เบอร์รี่
จ้ะ
กินไหมจ้า
หาทานยากนะเรากำหน่อยๆหุง ข้าวขาวบ้านเราข้าวมันปูก็อร่อยอย่างละกำละกำ
มันเป็นรสชาติไงข้าวมันปู
มันเป็นมันนิ่มอร่อยขายดี
ไม่แข็งใช่ไหม
ไม่แข็งเหมือนข้าวเจ้าเราพี่ ขายดีเขาซื้อโซนนอกกันเยอะเลย
ของหนูโอนเอาน้องจ่ายแล้วนะก็จ่าย
อืม
ไม่มีเงินสดแล้ว
ได้
เงินสดใช้หมดแล้ว
อืม หมดละ กดมา 5,000หมดละ
แต่หนูไปผสม
เอา ไม่ นะคะ
โลละ50อันนี้ถุงโลโลเหรอคะ
จ้าโลหนึ่งค่ะ
อืม
พอไหมพอแล้วเก็บนานได้เพิ่งสีมาเดี๋ยวนี้เองเมื่อเช้าหมดเกลี้ยงเลย
ถ้ามันฟูลองดู
จ้าอร่อยพี่
อืม
โลเนี่ยเลยไง
มันมันนิ่มๆมันขายดี
คืออะไร อันนี้ ข้าวธรรมชาติเลยใช่ไหม
จ้าไม่มีอันนี้เลย เกษตรอินทรีย์ นะคะ
ครับ
ที่ดีจ้า
โอ้ร้อนนะ มาจังหวะร้อน ไปได้ของฝาก ไปฝากเพื่อนๆแล้ว
ได้มาถึงลำปางแล้วน่ะ
อืม
ข้าวตังนี่ก็อร่อยนะพี่
อืม
5 กล่องเหมือนกัน
ไปแล้วค่ะ
จ้าโชคดีจ้า
ไป
ไม่เดินเข้าไปแล้วเหรอ
ไม่แล้วมันร้อน ไม่ไหวหรือแม่จะเดิน
ไม่เดินแล้วไม่รู้มีอะไรให้ซื้อ นี่แบบใหญ่
นี่ไงลำไยไปกินในรถไป
เดินได้ไหมลำไย
ได้
เออบ้านก็มีแล้วเจ้า
ลำใหญ่ลำใหญ่
ลำไยจิ้มพอก่อนเจ้า
จิ้มพ่อก่อนจิ้มพ่อก่อน
เจ้า บาหวานบาเอาตังเจ้ากรอบตัวเจ้า
เบาหวานไม่เอาตังค์
ไม่หวานไม่เอาตัง
ไม่เอาตังค์ <laughs> นึกว่าถ้าไม่เป็นเบาหวานไม่เอาตังค์
<laughs>
โลละ30
จ้าโลละ30 เอง
เอา2 โลค่ะ อ๋อถึงเมี่ยงคำแล้วของแท้
<laughs>
หวานจริง
หวานอร่อย
ลำไยไร้สาร
วันนี้ลูก
จ้ะ
อันนี้ปลูกเองป่ะเนี่ย
ใหญ่
บ้านที่บ้านต้นเองจ้ะ
อ๋อต้น
กว่าจะได้มา10 มัดน่ะ
หักจากต้นเลย
คอแทบหัก
ทำไมตะโกนด่าหลานบอกว่า
ขายถูกแล้วเนี่ย 30 บาท
ขายถูกต้นเอง
อ๋อ
โอ้ยคิดถึงลูกยังไงมันไม่มีขายอะไร
ฮะ บอกให้
มาลำปางไม่กินลำไยไม่มาถึงนะ
นี่ไม่ต้องชั่งแล้ว
ไม่ถึงลำพูน
ช่างมาแล้วโลหนึ่งขีดจ้ะ
ช่างมาชั่งน้ำหนักมาเมื่อเช้านี้
หมานหมานหมานนะคะเพิ่งประเดิม
มัน
อ่า
<laughs> ขายดีๆนะขายดีๆนะ
ไม่หวานหวาน
จ้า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 เดี๋ยวก็หมด
นี่ไส้อั่วฮะ
เอาเมี่ยง เอาเมี่ยงคำ
เอาเมี่ยงคำอุ้ยนี่ขึ้นชื่อเลยเมี่ยงคำ
เรื่อง ยังไม่ละ
เมี่ยงสามคำค่ะ
ถุงละ 20
เมี่ยงคำ
เจ้าสามคำ20 บาท
เมี่ยงสามคำ
เอาสามถุงเลยเอาของ
สามถุง
ให้
เมี่ยงคำเมี่ยงคำ
อ่า
เมี่ยงสามคำ
จัดไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือเวลาจะกินต้องคำก่อนเอาเมี่ยงคำ
มั่วแล้ว
ไม่ใช่อ่ะ
อันนี้จะเป็นเมี่ยงหนึ่งคำ
เมี่ยงหนึ่งคำ
อันนี้สามคำไง
ถ้าซื้อเป็นไม้ต้องเป็นเมี่ยงสาม
อ๋อเมี่ยงสามคำ
กินทีละคำแล้วเมี่ยงคำ นี่เป็นเมี่ยงคำ
<laughs> อ๋อนึกว่าจะกินมืดๆต้องคำก่อนนะมันมองไม่เห็น
ขอบคุณเจ้า ชิมไม่ได้จะทำให้กินที่มืดไม่ได้นะเพราะว่า
จะไป คุณจะทำไหม ไม่จะทำให้ทำเดี๋ยวเพิ่งไป
ไม้จะทิ่มมือ อ๋อนี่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 
อ่ะ
เออนั่นให้เข้าไป
ขอบคุณครับ
ให้เขาชิมไป
ไม่เอาไม้ดีกว่า
ไส้อั่วไหมคะไส้อั่วไหมคะ
เดี๋ยวชิมหน้าร้านเลยนี่ร้านอะไรป้าเหี่ยมป้าคางเหี่ยม
เออชิมเลย ป้าคนงาม
เอา เขาให้ผมชิมอ่ะคุณไปชิมเนี่ย
เอาให้เขาชิมคำอีกคำหนึ่ง
เขาชิม
เอานี่ค่ะนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อน
โดนลัดคิวครับเพื่อนๆ
อร่อย โดนรับ พอไหมอ่ะ
อร่อยไหม
เปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานอร่อย
อืม
เปรี้ยวอมหวานเผ็ดนิดนิด
เมี่ยงสมุนไพรอร่อย
ชมรมอะไร
ถูกใจ
ไม่ต้องห่อเองอ่ะ
ฮะ
ปกติซื้อห่อ
ไม่ใช่ YouTube
ยูทูบเบอร์ครับ YouTube มีช่อง
อ๋อเขามีช่อง
เอาไส้อั่วหน่อยสิคะเหลือสองเอ้ย
ฮะ ครับ
กินให้กินไหมหน่อย
ขอบคุณนะครับ อ่า อ่า
กินกิน
อืม
อร่อยเลย
อืม
กินก็
อร่อยครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เอออยู่บ้านนั้นน่ะ
<laughs> น้ำใจงาม
อยากได้อีก
สวัสดีครับ
ก็เราแต่มันทานไม่ได้
อืม
แก้วคะ
ชอบไหม
อ๋อ
น้ำอะไร
น้ำมะพร้าว อืม ไม่เอาน้ำลำไยก็ได้
ลำไยหนึ่งมะพร้าวหนึ่ง
<laughs> เปลี่ยนใจกะทันหัน
แก้วเท่าไหร่คะ เอาไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อด้วย น่าซื้อไว้สักสองใบเลย เอานี้ให้ม้าหน่อย
โอ้ยดูของเขาลงพลัง
งานลำปางหลวง จังหวัดลำปางนะครับ
เพราะฉะนั้นให้ปันดูด้วยอย่าไม่กัน ถ้าไม่ให้ดูหนูจะบอกอยู่เพราะฉะนั้นให้หนูดูด้วย
ซื้อให้ม้าหน่อย สงสารม้าตากแดด แม่มันขอมันขอมันขอ มันรู้มันจะได้กิน <laughs>
เขาใส่ให้
เนี่ยแอะแอะ
นี่เขาสอนมาดี
เออรู้จักรู้จัก
เอาให้ทั้งมาเลยเหรอ นี่เลยใช่ไหม งำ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 
งำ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 แงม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  ฟันมัน
ดูดน้ำปะล่ะ
โดดไม่ได้เขาดูดไม่เป็น โอเคแค่นี้แหละไป บ๊ายบาย <laughs> งึดหลายพอหกหัวงึกงึกอยากกินหญ้า แล้วก็กลับ ต่อกับ สมุทรปราการ อันนี้คืออะไร ขอดูหน่อย อ๋อ เป็นสระน้ำ ว่าเย็นอยู่นะ ใช้เงินสดหมดแล้วนะ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยครับ กดมาเท่าไหร่หมดเกลี้ยง
เกือบ4,000อ่ะ แต่ว่าซื้อให้ครบไปทำ
แล้วฉันจะออกยังไงล่ะทีนี้
ออกได้หอยนี้ก็ออกได้แล้วนิดเดียวเอง
แค่นี้นะเพื่อนๆโอ้ยไม่มีมือแล้ว